กราบสวัสดีครับผมวันนี้ผมจะพาไปดู add-on Minion กันนะครับผมจะมีอะไรบ้างเดี๋ยวไปดูกันเลยก่อนจะไปเริ่มกันยังไงฝากกดติดตามช่องกันไว้ด้วยนะครับผมแล้วก็กราบขอบพระคุณผู้สนับสนุนช่องทุกท่านด้วยนะครับพอเราเริ่มมาแล้วเขาจะมีสมุด guidebook มาให้เราเล่มหนึ่งอะเป็นรายละเอียดเกี่ยวกับการ craft พวก Minion ใน add-on ตัวนี้นะก็ตัวแรกจะเป็นสายขุดเหมืองฮะไปเดี๋ยวเราพาไปดูกันนี่ครับโอเคอยู่หน้าไหนอะอ่ะอยู่หน้านี้ฮะไปเดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำงานกันขอวิ่งเข้าไปในเหมืองแป๊บก็ให้เราวางไปอย่างนี้อ่ะวางไปอย่างนี้ แล้วก็กดไปที่ตัว โอ้เดี๋ยวนะกดหมอบเหรอหรือกดตีอ๋อกดตีนะฮะกดตีมันจะมีให้เราเลือกคำสั่งเป็นอันแรกก็คืออยู่เฉยๆและอันที่สองก็ให้ตามเรามาและอันที่สามก็สั่งให้ทำงานนะไปเดี๋ยวสั่งให้ทำงานดูอ่าจะขุดแบบนี้ไปเรื่อยๆฮะก็คือมันขุดของมันเองกดตีเพื่อเปิดเมนูเห็นไหมกดตีนะกดตีเพื่อเปิดเมนูกดคลิกขวาค้างไว้ไม่ใช่สิถ้าเป็นของมือถือกดคลิกที่ตัวค้างไว้มันจะเป็นการเปิดหน้าช่องเก็บของนะครับผมโอเคแล้วก็ถ้าเป็นของคอมก็คลิกขวานี่ของที่ขุดก็จะมาอยู่ในตัวอย่างนี้ฮะแล้วก็จะมีชื่อของคนสร้างเห็นไหมอ่าประมาณนี้ไปเดี๋ยวเราไปดูตัวต่อไปกันฮะตัวต่อไปจะเป็นสายอันนี้ฮะตัดต้นไม้โอเคของครับตามนี้เลยแล้วก็เดี๋ยวพาไปดูฮะคือสมมุติว่าเราปลูกต้นไม้ไม่ใช่สมมติสิสมมุติว่าเราไปในสวนไม้อะไรอย่างเงี้ยที่มันมีต้นไม้เยอะๆเนี่ยปึ๊บเฮ้ยผมลืมเอาไอ้นี่มาแป๊บหนึ่งขอเกมโหมดนิดหนึ่งนะครับโอเคแล้วก็เอาไอ้นี่มาหน่อยบนเมลแล้วก็กดใส่เข้าไปนี่ครับโอเคแล้วก็เดี๋ยววางตัวนี้แล้วก็สั่งให้ทำงานนะปึ๊บอ่าสั่งให้ทำงานมันก็จะตัดไปเรื่อยๆของมันโอเคเนี่ยเดี๋ยวผมสร้างต้นไม้ไว้รอก่อนปึ๊บอ่าเนี่ยเห็นไหมเฮ้ยมันตัดทีละท่อนนะเนี่ยโอเคอ่ะเห็นไหมมันก็จะทำงานของมันไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยอ่านี่ไหนดูดิต้นนี้มันเข้าไปตัดได้ไหมโอ้ไม่ได้นะฮะเออตอนแรกผมคิดว่ามันจะมุดเข้าไปซะอีกเออเสียดายเสียดายแบบนี้มีปัญหาแน่ถ้าเอาไปใช้กับต้นไม้แบบเล็กๆอ่ะอุ้ยมันเดินไปไหนเลยเนี่ยก็คือมันไม่สนใจเลยฮะมันอารมณ์แบบทิ้งเลยแล้วกันอะไรอย่างเงี้ยก็คือตัดไม่ได้ใช่ไหมทิ้ง <laughs> เอองงเลยฮะอ่ะเออมันไม่ยอมทำงานแล้วนะมันเหวอไปแล้วแล้วก็เดี๋ยวออกคำสั่งใหม่แล้วกันนี่ฮะ แล้วก็ของก็เหมือนเดิมฮะ ของจะเข้ามาอยู่ในตัว เราสั่งให้มันปลูกอัตโนมัติได้ไหมอะ แป๊บนึง อันนี้ผมสงสัย เอ๊ะ เอาเป็นว่าเหมือนมันจะเหวอไปเรียบร้อยแล้วนะครับ จริงๆมันควรจะตัดแหละ แต่อันนี้มันเดินเพี้ยนพลาดแล้ว มันไม่ยอมตัดแล้ว เอาเป็นว่า ช่างมันแล้วกัน เดี๋ยวเราไปตัวต่อไปกันดีกว่าฮะ ไม่งั้นเสียเวลาเนี่ย ตัวต่อไปจะเป็นสายทำฟาร์มนะครับผม อ่ะ แบบนี้ ปึ๊บ แล้วเมื่อเราเปิดคำสั่งทำงาน เวลามีม็อบหรืออะไรเกิดอ่ะ มันจะฆ่าให้อัตโนมัติอ่ะ นี่ อ่า เห็นไหม นี่ครับ ก็คือมันเอาไว้ทำฟาร์มนั่นแหละ โอเค เดี๋ยวแป๊บนึงนะ เดี๋ยวขอ เออ มันฆ่าซอมบี้หรือเปล่า เดี๋ยวผมขอลองเรียกซอมบี้หน่อยนะ อ๋อ มันไม่ตีซอมบี้เลย คือมันไม่ฆ่าซอมบี้เลยฮะ ผมก็ว่าอยู่ทำไมเขาแยกมาเป็นสองหัวข้อเนี่ย ก็คือสายที่เป็นเนี่ย สายล่าเลย กับสายที่เป็นสายทำฟาร์มก็คือตัวนี้ โอเคฮะ ผมก็ว่าอยู่ทำไมเขาแยกหัวข้อมา ไป เดี๋ยวเราไปดูอันนี้กัน มันเอาไว้ฆ่าม็อบที่เป็นศัตรูเลยฮะ ก็คืออารมณ์เหมือนโกเลมเลย อารมณ์เหมือนโกเลมเฝ้าหมู่บ้านอะ อู้ เป็น creeper ด้วยนะ อุ้ย เดี๋ยวแป๊บนึง เดี๋ยวผมขอเปิดการทำงานก่อน อ่ะ นี่ครับ เห็นไหม อ่า มาตีอย่างนี้เลย นี่ฮะ โอเค แล้วก็ถ้าเป็นแบบพวกแบบสัตว์ก็จะเป็นตัวหมูฆ่าฮะ นี่ แล้วไอตัวต้นไม้นั่นก็เหวอไปจริงนะนั่นน่ะ <laughs> โอเคฮะ เดี๋ยวผมขอไปดูผลประกอบการในถ้ำหน่อยว่าไปถึงไหนละ ตัวในถ้ำ ไหนดูสิ โอ้ มันขุดเข้ามาลึกเหมือนกันนะ เดี๋ยวขอดูของหน่อย นี่ฮะ เห็นไหม พวกแร่ต่างๆก็มาอยู่ในตัวนี้หมดเลยครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ฮะ โอเคผมสำหรับ แอดออน Minion ก็จะมีประมาณนี้นะครับผมยังไงถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หรือคอมเมนต์กันไว้ที่ใต้คลิปก็ได้นะครับผม แล้วก็กราบขอบคุณผู้สนับสนุนช่องทุกท่านด้วยนะครับ ยังไงไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้าครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย